เออโอเคผมเริ่มไงดีเอางี้ ผมเริ่มนี้ก่อนวันนี้มีเรื่องเดลต้านะครับแล้วก็มีเรื่อง เทรนตลาดจะเป็นยังไงจริงๆรายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยในสัมมนาในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมอาจจะพูดให้นิดนึง
อืมครับวันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นเอางี้ก่อน เมื่อวานนี้มันมันเป็นวันปิดสัญญาเป็นซีรีส์อยู่นะครับก็เมื่อวานเห็นแล้วมีคนบอกแล้วมันมีมันมี
ค่ะ
position ของตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยที่เป็น short อยู่เยอะ
อืม
มีมันต้องปิดแน่ๆแล้วก็รู้รู้รู้กันอยู่แล้วว่าบ่ายของวันพรุ่งเมื่อวานเนี่ยลงหุ้นลงแรงแน่อันนี้รู้เป็นที่รู้อยู่แล้วว่าลงแรงแน่
ค่ะ
โอเคมันก็เกิดเกิดไปแล้วก็อยู่ดีก็จากลบเลขหลักเดียวกลายเป็นลบสิบห้าจุดเมื่อปิดอันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์จาก การปิดซีรีส์
อืม
เป็นหลักเลย ซึ่งวันนี้เราก็คาดหมายว่าวันนี้ต้องบวกกลับประมาณสิบจุด อ่าจริงๆก็บวกสิบนะ
อืม
ก็ถูกด้วยบวกสิบด้วยแต่ไปไปโดนเดลต้าไง
อ๋อเออ
มัน rebound
อ๋อ
เดลต้ามาเลย
มันจะไม่มีกลับไปสิบห้าครับมันจะบวกสิบก็คือเพราะเมื่อวานเนี่ยตอนที่มันลงอ่ะมันลงมาประมาณสิบจุดตอนที่มันช่วงที่เขามีการทำเรื่องอันนี้กันอ่ะตอน ที เอฟ เอ็กซ์ ตัวเนี้ยประมาณสิบจุดผมก็บอกว่ามันนี่ต้องบวกกลับไปสิบจุดก่อน ถ้าไม่บวกกลับไปสิบจุดน่ะเหนื่อยแน่นอน
อืม
อืม
นี่ไง
นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอหน้านี้หนึ่งนิดนึงครับ
เอาเลย นะฮะ
ค่ะ
ว่าที่มาที่ไปมันคือ
เพราะวันนี้มันต้องคุย คือเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์ของตัวการ
ปิดฟิวเจอร์อ่า
สัญญาพวกฟิวเจอร์นะฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆมันต้องกลับมานะฮะแต่จริงๆแล้ววันนี้มันไม่กลับไงเพราะมันโดนเดลต้าเอาเชิญฮะ
เมื่อวานเนี้ยใช่ ใช่ มันไม่กลับเพราะเดลต้าไงครับ
อืม
พอเวลามีการเพราะว่าเมื่อวานมีการ feed ข่าวเดลต้าเข้ามาในตอนเย็นก็คือในหน้าจอนะครับก็คือเดลต้าเนี่ยมีการทำ block trade ขึ้นมาบล็อกขึ้นมาเนี่ยที่ราคา เก้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า ครับจำนวน แปดสิบเก้า ล้านหุ้นคิดเป็นเงินประมาณ แปดพัน กว่าล้าน ทันทีที่ข่าวนี้หลุดออกมาเนี่ย เปิดเช้ามาผมก็บอกว่าเรียบร้อยครับ เพราะคนที่ซื้อมาเนี่ยก็คือซื้อคุณก็ซื้อเก้าสิบสี่ใช่ไหมคุณก็มาเทขายในตลาดสิถ้าเกิดผมไม่รู้ว่าคนซื้อเป็นใครแต่ถ้าเกิดคนซื้อเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้คิดจะถือยาว
อืม
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะเอาเก้าสิบสี่บาทเนี่ยมาขายในตลาดเลยเพราะราคาตลาดเมื่อวานนี้มันคือหนึ่งร้อยสี่
อืม อืม
วันวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ที่เดลต้าก็จะลงไปประมาณไปอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าเช้านี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ต่ำกว่า
อ่ะลงไปมากกว่าอีกเห็นไหม
ต่ำกว่าครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นการเทลงไปเลย เพราะฉะนั้น impact ของเดลต้าถ้าเกิดเราคิดไปคิดมาเอา จากหน้าจอปัจจุบันเนี่ยเอา SET เนี่ย SET ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ไปบวก สิบเอ็ด จุดเนี่ยก็กลายเป็นวันนี้เราบวกเรา rebound ขึ้นมาจากจากเมื่อวานเนี่ยสิบสองจุดประมาณนั้นมันตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าตามสูตรนะแต่เผอิญไปเจอเรื่องปัญหาเรื่องเดลต้าเท่านั้นเองที่ทำให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ อืม
อ่าแล้วอย่างนี้จะเป็นยังไงช็อตต่อไป่เราเราตัดเดลต้าทิ้งไปก่อน
ใช
ผมมองว่าสถานการณ์ตลาดเมื่อวานได้คุยคุณแสบเหมือนกันนะในในมุมที่ไม่ค่อยสบายใจกับตลาดหุ้น วันนี้เนี่ย สถานการณ์ตลาดหุ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันเมื่อปีที่แล้วตอนที่เราลงไปที่ประมาณ หนึ่งพัน อ่า สี่ร้อยหกสิบ จุดเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเดือนหก สถานการณ์ยูเครนรัสเซียวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ทุกอย่างเราดีอยู่หมดเลยนะ แต่วันนี้เราเจอปัญหาบาทอ่อนครับ เราเจอปัญหาดอกเบี้ยขึ้น
อืม
เราเจอปัญหาอยู่ดีๆ รัฐบาลก็ออกงบออกมาตรการมาแล้วเนี่ย ทำให้คนน่ะตกใจขายบอนด์จนบอนด์ยิวกระชากขึ้นไปลึก เงินบาทจะไป สามสิบเจ็ด บาท สิ่งที่เราเจอมาทั้งหมดเนี่ยรวมถึงราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
สี่ห้า อันที่เป็นตัวใหม่เนี่ย มันทำให้สถานการณ์วันนี้กับเมื่อเมื่อเดือนหกปีที่แล้วต่างกันอย่างสิ้นเชิง นั่นหมายความว่าแนว support ที่ใครก็ตามที่บอกว่ามันคือสำคัญคือ หนึ่งสี่หกศูนย์ เนี่ย ถ้าเกิดคิดวันนี้จริงๆอ่ะมันเอาไม่อยู่หรอก ถ้าเป็นถ้ามันเจอมันเจอปัจจัยอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสสูงที่ดัชนีเนี่ยน่าจะไหลลงต่อไป กว่านี้อ่ะคือหลุด หนึ่งสี่หกศูนย์ นั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังยังเปราะบางอยู่ค่อนข้างมาก เห็นไหมครับว่าสงสัยกันไหมว่าทำไมหุ้นพวกโรงไฟฟ้ามันถึงลงแรง
อืม
เพราะหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยปัจจัยลบ สี่ห้า ตัวที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นของเขาอยู่สี่ตัว หนึ่ง บาทอ่อน
ค่ะ
เออ
จากเรื่องหนี้หนี้ของบีคิมแสนล้านบาทอ่อน
ค่ะ
ครับ
สอง น้ำมันขึ้นต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าสูงขึ้น
ค่ะ ผลิตไฟฟ้าขึ้นอืม
สาม มาตรการของภาครัฐ
อืม
ค่ะ
แค่นี้พอไหม แค่นี้ก็พอ นี่แค่นี้ก็กระอักแล้วนะ
สี่เรื่องยิวอีก
สี่สามสี่ตัวเนี้ยเป็น เป็น
อ่า
เป็นอะไรที่ลบ หุ้นโรงไฟฟ้าถึงลงนะ บางคนบอกลงเพราะว่ารัฐบาลไม่ใช่อย่างเดียวครับ
ค่ะ
เขามีทั้งเรื่องดอกเบี้ยขึ้น เขามีทั้งเรื่องบาทอ่อน
ค่ะ
เขามีทั้งเรื่องน้ำมัน ซึ่งพวกนี้มันลบไปที่โรงไฟฟ้าทั้งนั้นเลย
อืม อืม
อืมโอ้โหเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าเหนื่อย
ถูกไหมครับ ว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมหุ้นโรงไฟฟ้าถึงลงได้แรงกว่าชาวบ้านเขาเลย เพราะมันโดนครบทุกทุก step เลย ทุกตัวเลย
ต้อง ต้องหลีกเลี่ยงก่อนไหมคะช่วง
นะครับ
อย่างนี้ยังไงอ่ะบางคนก็บอกว่า
นี้
ผม
ถูกแล้วจะเอา
อืม
ใน
นะฮะหรือว่าเอาหนีก่อนหรือว่ายังไงพี่
คือ โอเคครับผมว่าส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นบีกริมอ่ะผมว่าวันนี้ผมว่ามันจะมีคนที่ที่คิดว่าไม่หลุดอะไรนะ
โอ๊ต
ที่คิดว่าไม่หลุด ไม่หลุดสามสิบใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เออวันนี้มาหลุดมาแล้ววันตรงนี้ step ตรงนี้ถ้าถามผมว่าเฮ้ยมันจะลงได้อีกเท่าไหร่เนี่ยเวลาหุ้นมันมีข่าวลบอะไรแบบนี้เนี่ยบางทีมันเขาจะลงได้ยาวนะ คุณต้องแบบ
เกินไปอ่านได้
กดคือถ้าเกิดเห็นกราฟเนี่ยคุณต้องกดถอยไปไกลๆเลย วันนี้ support สำคัญจริงๆคือสามสิบเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดกดไปยาวๆเลยมัน
อืม ค่ะ
โอเค
โอ้ผมว่าแทบจะไม่เห็นนะ
โอ้โ
อืม
โอ้ไปนู่นน่ะยี่ห้านู่นน่ะ
ห
อืม
นู่นน่ะไปถึงจุดยี่ห้ายี่หกอะไรอย่างนั้นเลยนะประมาณนั้นเลย
โอ้ ค่ะ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าบีคิมจะลงไปยี่ห้ายี่หกนะครับแต่ผมบอกว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ย
ครับ
อืม
มันค่อนข้างจะเป็นตัวลบผมผมแค่อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ย
อืม
มันกำลังเจออะไรอยู่
ค่ะ
อืม
มันกำลังเจออะไรอยู่ซึ่งอย่าเอาปีที่แล้วมาเทียบนะครับ ไม่เทียบไม่ได้ปีนี้เราเจอเต็มๆเลย
อืม
กับเรื่องกำไรตลาดแล้วก็เป็นไปได้สูงมากที่กำไรตลาดหุ้นปีนี้เดี๋ยว ปกติสามเดือนสุดท้ายผมไม่ค่อยปรับกำไรลงหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ค่อยผิดแต่คราวนี้ผมผมประเมินกำไรตลาดแล้วน่าจะผิดผิดพอควรเลย
อืม ค่ะ
เราจะปรับลงมาครับมันตรงนี้ก็จะเป็นจุดเสียหายของดัชนีด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับที่เคยคิดว่าสิ้นปีเนี่ยอาจจะถึงหนึ่งหกเจ็ดศูนย์ตอนนั้นหนึ่งหกเจ็ดศูนย์เนี่ยเราคิดว่ามาตรการภาครัฐเป็นบวกด้วยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่วันนี้ไม่ไม่มีทางนะครับผมว่าน่าจะยากแล้วนะครับ
อืม
ผมว่าหนึ่งห้าต้นต้นหนึ่งห้าสองศูนย์ได้นี่ก็ถือว่าก็โอเคแล้วตอนนี้ตอนนี้นะประมาณ
ว้าว
เราเราเรา
เดี๋ยวไปเจาะลึกอาเชิญ
เราจะมีปัจจัยอะไรคะพี่มงคลปัจจัยบวกจะมีบ้างไหมคะมีแต่ปัจจัยลบเนี่ย
ปัจจัยบวกมีอย่างหนึ่งคือไอ้ที่ลบทั้งหมดอ่ะมันมันสิ้นสุดลง
อืม
มันสิ้นสุดลงเช่น
ดอกเบี้ยลง
ดอกเบี้ยลงคำถามเนี่ยคุณสายหัวเราะเลยดอกเบี้ยลง
บัตร
อืม
ผมขนาดประธานเฟดเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่รู้อ่ะเราเป็นใครอ่ะน้ำมันน้ำมันหยุดลงหยุดขึ้น
โอ้โหต้องเดาต้องเดาต้องดู
ใครบอกได้ มันเป็นตัวแปรที่เราบอกไม่ได้
อืม
จีนเนี่ย
ค่ะ
ฟื้นตัวใครบอกได้
อืม
ไม่มีใครบอกได้ครับ
ค่ะ
ตัวแปรที่เหลืออยู่ตอนนี้เป็นตัวแปรที่ทุกคนนั่งนั่งมองอ่ะ
อืม
แล้วทำอะไรไม่ได้มันนี่คือจุดจุดจุดสำคัญก็คือเราไม่รู้มันจะไปที่ไหนไอ้นี่เป็นเรื่องใหญ่อ่าอย่างที่บีถามบอกว่าแล้วมันคืออะไรก็คือไอ้พวกนี้แหละเมื่อไหร่มันมันหยุดอ่ะมันก็จะดี
อืม
นะครับก็แต่สำหรับผมเองนะผมคิดสำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่าหุ้นเราที่ลงอ่ะส่วนหนึ่งมันมาจากเราเองเพราะฉะนั้นเราเราแก้ปัญหาตัวเราเองให้ได้ก่อนเนี่ยไอ้ปัญหาเรื่องต้นทุนเนี่ยค่าไฟขึ้นค่าน้ำมันแพงอันนี้เป็นเรื่องที่เราแก้ไม่ได้แต่สิ่งที่เราแก้ได้คือรัฐบาลครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รัฐบาลเองอ่าทุกๆวันเนี่ยท่านออกแต่มาตรการเนี่ยอ่าทำลายตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อไหร่ท่านหยุดออกมาตรการทำลายตลาดหุ้นแล้วท่านออกมาตรการที่พยุงเศรษฐกิจพยุงตลาดหุ้นเนี่ยผมว่าอันนั้นเนี่ยมันถึงจะทำให้คนเชื่อถือได้
ค่ะ อืม
อ่าอ่า
มีไหมเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลย
<laughs> มีไหม
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวลึกๆเนี่ยต้องไปคุยกันในงาน
นะครับ เห็นไหม
ค่ะ
สัมมนาเพิ่มเติมแต่ว่าเห็นภาพ
นะครับ
เอาเป็น
แล้วแหละว่าพี่มงคลก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เราโดนอะไรบ้างและไอ้ถ้าเกิดว่าจะทำให้เราหายไข้อะทำไง
มีปัจจัยลบไหม เออ เออ
ก็ก็ต้องทำให้ปัจจัยเหล่านั้นอ่ะมันหายไปนะฮะโอ้โห
อืม แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้วางกลยุทธ์ยังไงดีระยะสั้นก็ได้พี่มงคล
ครับ ซึ่ง คือ คือเงินเงินสดเราจริงๆอ่ะวันนี้เราถูกล็อกถูกขังเหมือนกันเงินสดถ้าไปเห็นในพอร์ตของตัวดาโอที่เกิดใครมี
อืม
paper ไปอ่านเนี่ย
ค่ะ
มันคือห้าสิบจริงๆอ่ะผมอยากจะเป็นเงินสดเจ็ดสิบด้วยซ้ำไปเพราะว่าเราทำไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราเราออกไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆเราถูกขังอยู่ในนี้อ่ะเพราะว่าเราขายวันนี้ก็ไม่ได้ขายวันนี้ราคายับเยินมากก็เลยถือไว้ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้มีสามเรื่องสามทางครับหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือตัวหนึ่งก็คืออะไรหนึ่งคือถือเงินสดให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ค่ะ อืม
อืม
สองอ่าคุณถือหุ้นที่เป็นตัวของตัวเองมากๆหนึ่งในสองตัวที่ ที่ผมจะพูดวันนั้นในวันพรุ่งนี้ก็คือตัวบำรุงราษฎร์ครับ
อืม
สองก็อีกสามก็คือเรื่องของตัว หุ้นน่ะที่เป็น dividend แล้ว dividend หุ้นพวกนั้นไม่ถูกกระทบจากจากพวกปัจจัยภายนอกรอบด้านเนี่ย
ค่ะ
อืม
มีหลายตัวนะปตทตัวหนึ่ง
อืม อืม
ดอนเมืองโทเวก็อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับอีกสองตัวก็จะเป็นพวก InTouch พวก Siri อะไรพวกเนี้ยผมว่า
อืม
มันมีทางเลือกอยู่แค่สามทางครับถือเงินสด
อืม
ค่ะ
ถือหุ้นที่มี มีความเจ๋งจริงๆอ่ะของตัวเองแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องถือหุ้นที่เป็น
อืม
dividend แล้วพวกนั้นน่ะ dividend ไม่หายอ่ะ
ค่ะ
นะครับก็ก็จะผมว่าเป็นทางออกในเวลานี้ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่าดัชนีมันต่ำกว่าที่ผมคิดจริงๆหนึ่งสี่หกศูนย์เนี่ยนะครับควรจะเตรียมตัวเพื่อเพื่อรับอะไรแบบนี้
อ่ะนะ
เอาที่เอาที่จะพูดพรุ่งนี้มาพูดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเป็นรายละเอียดอย่างเดียวแล้ววันนี้ผมไม่อยากโชว์สไลด์นะ
เออ
ว่าพรุ่งนี้เจาะลึกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจาะลึกไปนะครับ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเสียดายถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ไปวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับก็รีบไปกันนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
เออ พรุ่งนี้
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้เนื่องจากว่ามี waiting list พอสมควรนะครับสำหรับคือเราเราแก้ปัญหาได้เต็มที่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
คือในห้องเนี่ยเต็มแน่ๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็เลยเอาตั้งจอทีวีไว้ข้างหน้านะฮะเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยที่ที่
ค่ะ ค่ะ รับชมได้ตรงนั้นอ่า
walk in รับชมเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับเราทำได้แค่นี้จริงๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าท่านที่ลงทะเบียน
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคนลงทะเบียนมาเยอะมากอืม
แล้วไม่มานะฮะบ่ายโมงท่านยังไม่มาปุ๊บเนี่ยเราปล่อย
ค่ะ
waiting list ขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็
ค่ะ อืม
ขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มงคลมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ